สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะ เราอยู่กันที่หน้าบันดายารีสอร์ทนะคะ อากาศวันนี้ร้อนมากๆ แต่ว่า อย่างหนึ่งที่แบบอยากให้มาลองกันก็คือ นวดไทยที่ บันดายารีสอร์ทนะคะ คือจริงๆแล้วอะต้องบอกก่อนว่าร้านนวดในเกาะหลีเป๊ะเนี่ยมีเยอะ แต่ว่าที่แอดมินนวดประจำใช้คำว่านวดประจำนะ เพราะว่าชินมือก็คือที่บันดายา แล้วก็เขาก็จะนวดริมหาดแบบนี้เลยนะคะนี่ ตรงที่เห็นโป๊ะสีน้ำเงินนั่นคือโป๊ะหน้าโป๊ะลงเรือสปีดโบ๊ทนะคะ เรือสปีดโบ๊ทกำลังเข้าพอดีเลย หน้าบันดายารีสอร์ทนะคะ แล้วก็ นี่นะคะศาลานวดจะเป็นแบบนี้ เขาก็จะนวดกันริมทะเลแบบนี้เลย บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ แล้วก็ถ้าสมมติท่านใดจะกลับเรือรอบ 11 โมงครึ่งเนี่ย ประมาณ 9 โมงมานวดเท้าคอบ่าไหล่หรืออะไรเงี้ยสักชั่วโมงหนึ่งก่อนลงเรือนะคะ มันจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายจากการเหนื่อยล้าเนาะก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องบินกลับนะคะ นี่นะคะหน้าบันดายาเลย อยากบอกว่าอากาศดีจริงๆทุกคน บรรยากาศดีมาก นอนนวดแล้วก็ฟังเสียงคลื่นแบบนี้นะคะ ถ้ายังไงสนใจ ไม่ต้องถามแอดมินนะ โทรถามบันดายารีสอร์ทได้เลยนะคะ จะจองหมอคนไหนถามบันดายารีสอร์ทได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ